เป็นของเล็กๆน้อยๆจากรายการ Woody Show ครับ
แบบถ้าเกิดว่าเปิดแล้วแบบมีตัวกันตลกเด้งมาไม่ใช่ใช่ไหมคะหนูกลัวมากเลยอะ
I promise you ไม่มีแน่นอนครับ
Oh, it's a hoodie. อ๋อ ขอบคุณค่ะ ว้าว
นี่ ชอบไหมเอาไว้ใส่เวลาหนาวๆนะครับ นี่เป็น
ชอบค่ะแล้วสีสวยมากๆเลยค่ะ
เสื้อสำหรับรายการ Woody Show โดยเฉพาะเลยไม่ใช่ไม่มีขายที่ไหนนะครับ แต่ไม่ได้มีแค่ของลิซ่าเท่านั้น เดี๋ยวก่อนนะหยิบกล่องขึ้นมาก่อนหยิบกล่องขึ้นมาก่อนค่ะ
ใช่
ยังมีส่งไปให้ลูกๆลิซ่าอีกด้วยลองดูดีๆ
มี Oh my god, this is so cute.
มีให้ครบเลยนะครับ นี่น่ารักไหมอ่ะมีให้ใครบ้างมีให้ลีโอ ให้ลูก้า ให้ลิลลี่ ให้ลูอิส ให้เลโก้ ให้น้องเลิฟ ครบ L Family
จะไม่ได้ยังไงคะเนี่ย อุ้ยกลัวอุ้ยตัวนี้เล็กจังเลยหนูกลัวเลโก้ใส่ไม่ได้อ่ะ
หนูเอาไปยืดลิซ่าไปยืดเอาไปยืดเอาไปยืด
อ๋อ it's yeah มันยืดได้โอเคโอเคโอเค
นั่นนะเอาไปยืดเอาไปยืดนะครับคิดว่าลูกๆจะชอบไหมครับ
ชอบแน่ๆค่ะแต่ว่าน่าลีโอน่าจะไม่ยอมน่าจะแบบ เดินหนีอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เหลือน่าจะโอเค
<laughs> ก็